หล่อเรซินหน้าฝนปัญหาเยอะจัง ทำไงดี สำหรับปัญหาที่เราจะต้องเจอกันในการหล่อเรซินหล่องานไฟเบอร์กลาสในหน้าฝนนะครับที่เจอกันบ่อยๆและหนักก็คือเช่น เรซินแห้งช้ามาก ผิวไม่ค่อยแห้ง แล้วก็สีเพี้ยนบ้างแล้วก็ผิวงานขึ้นฝ้ามัวและที่หนักมากๆเลยก็คือดูแล้วเนื้อเรซินมันนิ่มขึ้นหรือไม่แข็งเท่าเดิมนะครับปัญหาพวกนี้เกิดจากอะไร ถ้าเรานับปัจจัยหลักๆของช่วงหน้าฝนนะครับปัญหาหลักๆเนี่ยมันเกิดจากน้ำและความชื้นที่อยู่ในอากาศแล้วปนมาตอนฝนตกครับแล้วเข้าไปเจอปนกับตัวเรซินในขณะที่เราทำงานเมื่อนะครับมีปริมาณสะสมที่มากขึ้นนะครับปัญหาพวกนี้จะเกิดขึ้นทันทีแล้วหนักสุดก็คืออย่างที่บอกครับผิวดูเหมือนไม่แห้งแล้วก็ไม่แข็งเลยนั่นคือปัญหาหลักๆของมันดังนั้นฝากเพื่อนๆไว้นะครับว่าการทำงานในหน้าฝนถ้าช่วงฝนตกหนักๆสิ่งที่เราจะต้องทำคือเช็คว่า สถานที่ทำงานของเราเนี่ยมัน รับละอองน้ำและความชื้นเยอะไหมนะครับผมเยอะมากแค่ไหนถ้ายิ่งแบบพื้นที่สถานที่ทำงานที่แบบเปิดโล่งหมดเลยพวกนั้นผมแนะนำเลยนะว่า ถ้าไม่จำเป็นแล้วก็ควรจะงดการหล่อซะเพราะว่าถ้ายังฝืนทำงานอยู่ต่อไปเนี่ยปัญหามันจะบานปลายแล้วก็จะหนักกว่างานซ่อมก็จะดู ทำได้ยากกว่านะครับผมส่วนที่สามารถออกแบบให้สถานที่ทำงานเนี่ยสามารถปกปิดเรื่องของละอองน้ำและความฝนได้ก็จะดีมากให้เช็คแค่ว่าในขณะที่ทำงานตอนที่ฝนตกตอนนั้นเนี่ยในอากาศรอบตัวที่เราทำงานอยู่เนี่ยเฮ้ยมันมีละอองฝนเยอะไหมถ้ามีปุ๊บอาจจะต้องให้รีบหยุดหรือว่าหาแนวป้องกันเรื่องของตัวละอองฝนเข้ามานะครับฝากนะครับเจอกันทุกปีทุกๆปีของหน้าฝนเลยจะเจอปัญหาเหล่านี้ตัวการหลักๆนะครับก็มาจากน้ำและความชื้นนะครับน้ำและความชื้นเกินเรซินเกิน 0.05% เมื่อไหร่เรซินจะเกิดปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมดเลยทันทีนะครับมากน้อยอยู่กับปริมาณที่เจอกับตรงนั้นนะครับผมเอาล่ะก็หวังว่าคลิปนี้มันก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนทำงานเรซินและทำงานหล่อไฟเบอร์กลาสนะครับ ไม่มากก็น้อยแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า สิ่งที่เรานำเสนอตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วก็ฝากช่วยติดตามทุกๆช่องทางของเราด้วยไม่ว่าจะเป็น ช่องทาง YouTube นะครับพูดคุยผ่านช่องคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสอบถามข้อมูลหรือแลกเปลี่ยนความรู้หรือแลกเปลี่ยนสิ่งที่รู้กันมาได้หรือว่าจะเป็น Facebook นะครับหรือ LINE แอดทักกันเข้ามาได้นะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย ทางเรา MK Resin แล้วก็ทีมงานจะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอเพื่อเป็นความรู้ให้กับคนทำงานเรซินต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ